เดี๋ยวนะ คุณจอยมีที่แนะนำไหมครับในการสุ่มน้องตรงไหนดี ใครมีที่ตรงไหนแนะนำแนะนำผมได้นะ ศาลแมว โอ้เนอะ โอ้ คุณจอยสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอดศาลแมว เออทำไมผมคิดไม่ได้แฮะ เดี๋ยวนั้นต้องต้องไปข้างบนเหวข้างบนนู้นไหมครับคุณจอย ข้างบนนู้น ตรงไหนศักดิ์สิทธิ์กว่า ระหว่างหน้าศาลกับข้างบนนู้น คือบรรยากาศกำลังดีเลยครับคุณจอยตอนนี้ดูดีสวยมากเลย น้องน่าจะมาอยู่แหละไอดีผม เฮ้ยผมได้ยินเสียงกระดิ่งแมว อ่าเอาเรื่องเอาเรื่องตรงนี้แหละ ผมว่าตรงนี้แหละ เอาเรื่องแน่ มา กดเลย เออ มาม่วงอ่าค่อยอุ่นใจหน่อย ชึบ อืมมา Kirara อย่าทำให้เขาผิดหวังนะ ว้าย ลุ้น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  มาเหอะ โอ้โห Kirara ปักธงปักธงไม่ว่าถือหอกด้วยโอ้โห Kirara ปักธง มาลุ้นเผื่อออกอีก โอ้โห โอ้ my god คุณจอยช่วยผมด้วย น้องน่าจะมาอยู่แหละไอดีผมทำไมมันออกยากออกเย็นนะโอเคโอเคโอเคมาได้อีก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 เข็มถูกใจไตถูกตัด <laughs> อ่ะเสียงเสียงกระดิ่งมาแล้วโอเครีบกด อืมมาแล้วต้องมาแล้ว อ่าไม่ทอง โอเคโอเคโอเค โอ้ โอ้ my god โอ้ไม่นะ ไม่นะ คุณจอยไม่นะครับ <laughs> ทำไมเป็นงี้อ่ะ โอ้โห มาฆ่าผมเถอะเกินไปใช่ครับคุณจอยคือเกินไปจริงๆน้องน่าจะมาอยู่แหละไอดีผมเออมาไม่ทองเป็นพอ ว้าไม่ทอง ไม่ทอง ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วตอนนี้คือต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้ว หนึ่งอะนะ สอง คือตอนนี้ผมได้ยุนจินห้าตัวแล้วครับป่า น้องแมวไม่ได้เลยสี่หกเป็นที่เรียบร้อย
集めるために
อะไรวะ
って人がいるの？
เอาไปเลย เอาไป คิงแล้วค่อยกดเลย มันมันมันไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวขอม่วงอีกที เดี๋ยวน่าจะต้องไปยืมแว่นออฟตัสจากป่าละ
最近なんだか帯がきつくなってきました。
สุดท้ายมา มาแล้ว โอ้ เอายายเอะมากดเรียกดูค่ะ ได้ครับผม มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใช้สูตรผมก่อน
ミュージック。岩の重さ。
แปดแต้มตึงๆ อ๋อ โอเคครับผม อุ้ย โอ้โหชงหยุด โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้โมนาผมผมไม่ติด แต่สองม่วงอ่ะ มันไม่เป็นแมวอ่ะ อย่าเอะให้โชค ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าผมติดตรงนั้นตรงเดียวเลย ผมติดตรงที่เป็นชงหยุน เย้ มาแล้ว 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 เย้ โอ้ยดีใจ มันจะมา อย่าเอะดวงดีคุณเจ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ มาสักทีมาสักทีโอ้ kirara นี่ยังจะตามมาอีกเหรอ ฮะ เราเราเราไม่เข้าใจเธอเลย